พูดคุยกันในช่วงนี้นะคะกับคุณหนึ่งชาญชัยพัฒนธรรมสิทธิ์ค่ะคุณหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหนึ่ง
ทำไมเมื่อวานแรงส่งมันหมดซะอย่างนั้นล่ะคะคุณหนึ่ง หรือว่าเป็นกลยุทธ์ให้เราเล่นรอบ
ก็ผมว่ามันก็ <laughs> เป็นภาพให้เราลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะไปต่อได้หรือเปล่านะ
ได้
อืม
ครับก็
คุณหนึ่งแชร์จอให้ด้วยนะ
รวมๆผม ได้ครับ
ค่ะ
ผมว่ารวมๆภาพของตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันค่อนข้างคล้ายๆกับตัวตลาดหุ้นสหรัฐเหมือนกันนะครับอันนี้ผม ให้ดูภาพของตัว S&P 500 ก่อนดีกว่า
อืม
S&P 500 นะครับวันศุกร์ก็คือลงมาที่ ต้องบอกว่าลงมาที่แนวรับแล้วก็เด้งนะครับพอคืนวันจันทร์เนี่ยก็ไปไม่รอดก็เป็นภาพของการพักตัวนะครับแต่ว่าพักตัวของตลาดหุ้นสหรัฐเองก็คือยังไม่ได้หลุดตรงโลนะครับก็ยังมีให้ลุ้นต่อคืนนี้
อืม
อีกวันหนึ่งนะครับว่ามันจะแบบหลุดลงมาหรือเปล่าซึ่งถ้าหลุดลงมาอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบ sentiment ที่ไม่ดีแล้วกันสำหรับตัวตลาดหุ้นโลกโดยรวมนะครับเพราะว่าหลายหลายหลายตลาดเนี่ยยกตัวอย่างเช่นตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยก็คืออิงกับฝั่งของตัวตลาดหุ้นสหรัฐพอสมควรเหมือนกันนะครับ
อืม
ส่วนฝั่งตลาดหุ้นไทยนะครับจะเห็นว่า เป็นลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับก็คือลงมาอันนี้เอาตัว S50Z25 เลยแล้วกันนะครับตัว S50Z25 เนี่ยก็คือลงมาที่แนวรับเหมือนกันนะครับแต่เนี่ยเป็นแนวรับเส้นเฉียงๆนะครับก็เห็นว่าแนวเนี้ยมัน
อืม ค่ะ
test มาเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่4นะครับลงมาก็ฟื้นตัว rebound แต่พอวันนี้นะครับเมื่อวานตลาดหุ้นสหรัฐหด พักตัวนะครับก็หุ้นไทยก็พักตัวเช่นเดียวกันผมก็เลยคิดว่า sentiment น่าจะคล้ายๆกันนะครับวันนี้เนี่ยคิดว่าตัว S50Z25 เนี่ยคงยังไม่ได้หลุดโซนแนวรับ 822 จุดลงมาแต่ว่าน่าจะเป็นภาพของการที่แรงซื้อแรงขายเนี่ยมันหดตัวก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมันพักตัวลงมาอยู่ในกรอบมากกว่าสำหรับตัวตลาดหุ้นไทยครับผม
แต่เนื่องจากลงมาที่โซนแนวรับแล้วครั้งที่4แล้ว
อืม
คุณหนึ่งว่าตรงนี้เป็นแนวรับที่ยังแข็งแกร่งอยู่หรือมีโอกาสที่จะหลุด
คือพอ test บ่อยๆอ่ะคือทุกครั้งที่มัน test ตรงเนี้ยมันสามารถขึ้นแล้วก็ทำต้องบอกว่าอย่างครั้งนี้ขึ้นแล้วก็ทำ high ใหม่ได้ใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ครั้งเนี้ยขึ้นแล้วก็ทำ
อืม
high ใหม่ได้
อืม
อืม
ทีนี้เนี่ยครั้งนี้เนี่ยพอมัน test บ่อยๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นภาพที่อาจจะไม่ดีมากนะแต่ เราก็ยังต้องลุ้นนะครับเพราะว่าถ้าเขายังไม่ทำ low ใหม่เนี่ยมันก็มีโอกาสที่เขาจะแบบ sideway ออกข้างมาก่อนแล้วค่อยๆฟื้นตัวในช่วงถัดไปแบบเนี้ยมันมีโอกาสได้เหมือนกันนะครับผมก็เลยเลือกกรอบมาให้นักลงทุนจับตาแล้วกันนะครับว่าถ้าผ่านตรงไหนจะเป็นสัญญาณที่ดีเพิ่มเติมนะครับเราก็มาดูในชาร์ตที่เล็กลงนะครับ
ค่ะ
อืม
ในชาร์ตรายชั่วโมงนะครับก็ตอนนี้ ตรงโซน 821 จุด 822 จุดประมาณนี้นะครับเป็นจุดที่คิดว่า น่าจะเป็นแนวรับสำคัญนะครับไม่ควรที่จะย้อนกลับมาหลุดสำหรับคนที่เล่นสถานะ long นะก็ให้ใช้ตรงนี้เป็นจุด stop loss นะครับถ้าหลุดโซน 822 ลงมาผมให้ 820 ถ้าหลุด 820 ลงมานะครับอันนี้สถานะ long ที่มีอยู่จะต้อง stop loss ออกไปนะครับส่วน
อืม
ภาพของการฟื้นตัวนะครับจะไปดูตรงไหนนะครับก็ ขั้นแรกนะครับคงต้องกลับไปยืนแถวๆแนวต้าน 830 จุดให้ได้ก่อนนะครับถ้าวันนี้ สามารถ แกว่งในกรอบแล้วก็ ขยับขึ้นมาปิดเหนือ 830 จุดได้นะครับอันนี้ผมให้เป็น ภาพที่ดีภาพแรกนะครับส่วนถ้าจะดีกว่านั้นก็คือการขึ้นไปเหนือไฮเมื่อวานนะครับแถวๆโซน 838 จะเป็นภาพที่ดีภาพที่2นะครับก็ ถ้าผ่าน 2 จุดนี้ไปได้มีโอกาสที่จะเห็นการฟื้นตัวในช่วงถัดไปครับผมก็วันนี้มองเป็นภาพ Sideways อยู่ระหว่างกรอบ แนวต้านเมื่อวาน 838 แล้วก็ด้านล่าง 820 จุดไปก่อนนะครับสำหรับตัว S50Z25
ค่ะ ยังให้ภาพเป็นการย่อลอง
อืม
ใช่ครับผม
จนกว่า ภาพนี้จะถูก confirm นะคะ เมื่อไหร่ที่ยังไม่หลุด 820 ถ้าหลุด 820 stop loss
ต้องอาจจะต้อง stop loss ใช่ครับผม
ค่ะ
อืม
ดูทองคำบ้างทองคำบ้าง
ตัวทองคำนะครับอันนี้ภาพแรงขายเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ช่วงวันศุกร์นะครับก็
อุ๊ย ใช่
วันศุกร์เนี่ยต้องบอกว่าลงกันเทกระจาดนะครับราคาทองคำ
ค่ะ
กลับมาต่ำกว่าคือวันศุกร์เนี่ยเป็นสัญญาณลบอันแรกก็คือหลุด 4,100 ลงมานะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยเป็นสัญญาณลบเพิ่มเติมก็คือหลุดโลของวันศุกร์มาด้วยนะครับโลของวันศุกร์เนี่ยอยู่แถวๆสัก
อืม
4,030 เหรียญนะครับสุดท้ายเนี่ยหลุดโลของวันศุกร์มาแล้วนะครับตอนนี้คิดว่าโมเมนตัมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นลบนะครับเพราะว่าดูจากปัจจัยเองก็
อืม
คือราคาทองคำช่วงนี้ต้องบอกว่าหน้าข่าวมันไม่ค่อยได้มีปัจจัยที่เป็นปัจจัยบวกสำหรับตัวราคาทองคำเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตลาดเนี่ยไปเล่นกับเรื่องของการซื้อกลับในส่วนของตัวดอลลาร์นะครับหลังจากที่Fed
อืม
Watch 2เนี่ยเขาก็มีการประเมินนะครับคือตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่า ภาพตรงนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างสั้นๆนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มแบบว่าคนเนี่ยเริ่มมาโฟกัสตรงนี้มากขึ้นนะครับอีกประมาณสัก
อืม
เกือบ3อาทิตย์นะครับที่จะประชุมเฟดนะครับแต่ว่าผลปรากฏก็คือ Fed Watch 2เนี่ยตอนนี้ก็คือให้โอกาสที่การลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมเนี่ยต่ำกว่า 50% แล้วนะครับตรงนี้มันก็เลยทำให้นักลงทุนที่เขาเก็งกำไร
ใช่
เรื่องการลดดอกเบี้ยมาเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับสถานะบางส่วนนะครับตรงนี้เองก็เป็นปัจจัยที่กดดันในส่วนตัวราคาทองคำนะครับวันนี้ก็เลยมองว่าตัวราคาทองคำน่าจะลงต่อครับผม
ค่ะ มีโอกาสหลุด4,000 มากน้อยแค่ไหน
อืม
4,000 ผมคิดว่าเป็นโซนที่มีโอกาสที่จะหลุดได้ค่อนข้างมากนะครับก็ตอนนี้มันถ้าเป็นวันนี้นะครับวันนี้เนี่ย
ค่ะ
น่าจะเทสอยู่แถวๆประมาณนี้พอดีนะครับก็คือแนวรับเนี่ยคือ 4,000 แต่ว่าถ้าดูจากทรงแบบนี้นะครับ มันมีโอกาสที่จะหลุดเข้าไปมากกว่านะครับแต่ผมอะเบื้องต้นผมยังประเมินว่าการหลุดตรงนี้
อือฮึอ่ะค่ะใช่
ยังมีแนวรับอีกที่หนึ่งแถวโซนสัก 2,930 กับ 3,880 นะครับก็ยังพอจะเป็นแนวรับได้คือผมยังไม่ได้มองว่ามันเป็นภาพของการกลับมาเป็นขาลงเลยนะครับก็มาดูในชาร์ตรายวันนิดนึง
อืม
คือในมุมของชาร์ตรายวันนะครับผมคิดว่าตัวราคาทองคำอาจจะเป็นการพักตัวแบบในกรอบ Sideways นะครับก็คือ ตอนนี้ สร้าง high แล้วก็สร้าง high ที่ต่ำลงมานะครับก็ถ้าเขาลงมาแล้วติดแถวๆโซนสัก 2,930 นะครับก็อาจจะเป็น low ที่สูงขึ้นแล้วก็ราคาทองคำอาจจะขยับเป็นภาพของการ sideway ในกรอบสามเหลี่ยมแบบนี้ไปก่อนก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็ให้จับตา 2,930 กับ
3,930ใช่ไหมคะ
ขออภัย 3,930 กับ 3,880 เอาไว้นะครับถ้ายังไม่หลุดโซนนั้นลงมาคิดว่าทองคำเนี่ยน่าจะเล่นภาพของการที่ sideway แบบนี้ไปก่อนนะครับตามที่ผมวาดรูปให้เลยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
การเล่นของตัวราคาทองคำตอนนี้ถ้านักลงทุนยังไม่ได้เล่น trading short มานะครับก็วันนี้ เลือกเป็นการต้องบอกว่ารอ rebound ขึ้นไปแล้วก็เล่น trading short นะครับเพื่อที่จะมาขายที่แนวรับด้านล่างหรือถ้าใครอยากจะเล่น
อืม
long จริงนะครับให้รอมารับด้านล่างแล้วรอให้เขาเด้งขึ้นไปขายด้านบนนะครับน่าจะเป็นภาพเล่นตามกรอบแนวรับแนวต้านแบบนี้ไปก่อนสำหรับตัวราคาทองคำนะครับ
แต่จังหวะแบบนี้มันดูง่ายกว่าช่วงที่ผ่านมานะมันดูแบบ มันดูจับจังหวะง่ายกว่า
คือคนที่เขาเหมือนคนที่เขาเล่นรอบระยะสั้นคนเขาน่าจะชอบกับแนวโน้มแบบนี้ครับพี่จอครับพี่แนนเพราะว่า
อืม อืม
มันเป็นกรอบ sideway เขาจะเล่นได้หลายรอบนะครับพอลงมาที่แนวรับปุ๊บแบบนี้มันมีโอกาสที่จะเด้งค่อนข้างสูงนะครับมันไม่เหมือนช่วงก่อนนะครับที่พอถึงแนวต้านเนี่ยไม่ลงถึงแนวต้านมีย่อนิดเดียวแล้วก็ขึ้นต่ออะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ อืม อืม อืมอ่ะก็ดูกัน
อืม คุณหนึ่งให้น้ำหนักไหมถ้ามันจะหลุด ตรงจุดที่มันเป็นแนวรับเพราะตอนนี้มันทำไฮต่ำลงแล้วมันไม่ควรจะทำโลต่ำลงอีก
หลุดแนวรับไหมใช่ไหมครับพี่จอย
ตรงแถวๆ3,950
ผมคิดว่านะครับตรงนี้เป็นจุดที่ คืออย่างที่ผมให้ดูภาพใหญ่ไปเมื่อกี้ผมยังไม่คิดว่าตรงนี้จะหลุดนะครับคิดว่าอาจจะแค่ลงมาแล้วก็
อืม
test แล้วก็มีการเด้งอีกรอบนึงแต่ถ้าเด้งอีกรอบนึงเนี่ยแล้วมันไม่สามารถขึ้นไปยกตัวอย่างเช่นไม่สามารถขึ้นไปเหนือ 4,100 อีกรอบได้เนี่ยอันนี้มีความเสี่ยงแล้วว่ามันจะแบบ
อืม
ทำ low ทำ high ที่ต่ำลงแล้วก็หลุด low ลงไปแบบนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้แต่คิดว่ารอบนี้ถ้าเกิดลงมา
ค่ะ
test ตรงนี้น่าจะยังไม่หลุดครับผม
โอเคก็บริหารจัดการดีๆหรือบางทีจะต้องแบ่งเล่นแบ่งไม้อะไรก็ทำการบ้านหน่อยละกันนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้แล้วก็ตัวของดอลลาร์ให้เราคุยกันใช่เงินมันเริ่มไหลกลับแล้วเพราะว่ามันมีความแบบว่าเริ่มคาดการณ์กันอีกแบบหนึ่งว่าอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออ ดอลลาร์ก็น่าสนใจอยู่
ก็ในส่วนของตัวดอลลาร์ครับจริงๆถ้าดู dollar index ก่อนละกันนะครับตัว
ค่ะ
dollar index เนี่ยต้องบอกว่าทั้งในมุมเทคนิคทั้งในมุมปัจจัยเนี่ยมันมาพร้อมๆกันนะครับก็จะเห็นว่าตัว dollar index เนี่ยเขา ติดอยู่คืออาจจะเป็น trend line ที่แปลกนิดนึงนะครับแต่ว่าผมก็ลากตาม ที่เขาทำ high ใหม่แล้วก็เขาทำ low ใหม่นะครับก็เนี่ยสองจุดเนี้ยลงมาที่บริเวณ
อืม อืม
trend line ตรงนี้พอดีนะครับก็
ค่ะ
เด้งขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันได้รับปัจจัยสนับสนุนจากอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือตัวเรื่องเฟดใช่ไหมครับที่ตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าการลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมเนี่ยอาจจะไม่ลดนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือตัว USD JPY นะครับจะเห็นว่าอันนี้เราพูดกันมาเหมือนจะพูดมาหลายสัปดาห์พอสมควรนะครับว่า USD JPY เนี่ยทิศทางเหมือนค่าเงินเยนเนี่ยจะกลับมาอ่อนค่า
อือหือ
ค่อนข้าง
ตัวเลขอะไรก็ไม่ดีด้วยอืม
ชัดเจนมาก ใช่ครับผมก็อันนี้เนี่ย ถ้าเราไปดูในตะกร้าของตัว dollar index เนี่ยคือค่าเงินเยนเนี่ยเป็นลำดับที่2นะครับเพราะฉะนั้นการแข็งค่าของค่าเงินเยนเนี่ยหนีไม่พ้นที่จะทำให้ตัวดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาได้นะครับอันนี้เองก็เลยเป็นปัจจัยที่กลับมานะครับทำให้ในส่วนของตัวค่าเงินบาท
อืม
USD THB เนี่ยยังคงไม่ไปไหนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะแกว่งขึ้นด้วยในมุมมองของผมนะครับโดย
อือฮึ
ถ้ามาดูที่ USD THB ก็คือตอนนี้ ติดอยู่ที่ 32.1 เนี่ยมาเกือบๆผมว่าเกือบๆเดือนแล้ว
อืม
นะครับไม่หลุดตรงนี้ลงมาแล้วก็สังเกตนะครับตัว MACD กำลังจะตัดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับถ้า MACD รอบนี้ตัดขึ้นผมว่ามีโอกาสที่ตัวจะเห็นตัวค่าเงินบาทกลับไปเทส 32.9 ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะผ่านขึ้นไปได้ลองสังเกตดูตรงนี้นะครับพี่จอยกับพี่แนนก็คือ
ค่ะ
รอบที่ MACD ตัดรอบก่อนเนี่ย ราคาเนี่ยขึ้นมาค่อนข้าง ความชันเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ราคาขึ้นมาเป็นช่วงที่ค่อนข้างยาว
อืมอืมอืม
แต่ว่าพอพักตัว MACD ตัดลงรอบเนี้ยราคา ลงมานิดเดียวนะครับแล้วก็ออกข้างมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยให้น้ำหนักไปทางขึ้นมากกว่าครับผม
ค่ะ อืมอ่ะสุดท้าย
อืม
single stock ตัวไหนวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างอะ
ช่วงนี้นะครับคิดว่าน่าจะต้องหลบมาในหุ้นที่มีความเป็นแบบ defensive พอสมควร
ค่ะ
นะครับก็
BDMS เหรอ
ใช่ผมคิดว่า BDMS เนี่ยยังพอเล่นได้นะครับเดี๋ยวรอลุ้น วันนี้นะครับตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ เส้นค่าเฉลี่ย10วันนะครับจะเห็นว่าหุ้นหลายตัวที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือเล่นเกาะกับค่าเฉลี่ย10วันนะครับวันนี้ลงมา test ที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย10วันพอดีนะครับก็คิดว่าตรงนี้น่าสนใจในการเล่น trading long นะครับเพราะว่า stop loss เนี่ยใกล้นิดเดียวนะครับแถวๆสัก 18.8 เองก็มี แกปนะครับระหว่างราคาซื้อกับจุด stop loss เนี่ยแค่ประมาณ40ตังค์โดยที่เราคาดหวังนะครับว่าราคาเนี่ยน่าจะขึ้นไปอย่างน้อยก็คือ test high เดิม 19.9 หรือว่าอาจจะขึ้นไปที่บริเวณแนวต้าน 20.5 ได้นะครับโดยในแง่ของตัวงบเนี่ยก็คือไตรมาส 4 น่าจะเป็นไตรมาสที่ดีสุดของตัว BDMS นะครับแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยตอบรับกับ ปัจจัยลบในช่วงก่อนมาค่อนข้างมากนะครับน่าจะอยู่ในรอบฟื้นตัวได้ครับผม
เออมันลงมาค่อนข้างเยอะอะตัว
ค่ะ
BDMS อะถึงเวลาแล้วแหละถ้าฟื้นนี่คาดหวังเหมือนกันนะเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนแรกลงมาจนนึกในใจว่างบออกมาต้อง
ใช่
เออเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
แย่แน่ๆอืม
ลองดู MACD ครับพี่เนี่ยตรงนี้ตัดขึ้นมาแล้วก็โหก้อนใหญ่พอสมควรนะครับผมว่าโมเมนตัมยังพอไปได้ต่อครับผม
แต่ว่าก็ อืม ค่ะ
อืม
ฝากไว้ด้วยคุณผู้ชมก็ทำการบ้านเพิ่มเติมนะคะสำหรับใครที่สนใจทั้งในส่วนของฟิวเจอร์ทองคำแล้วก็ Single Stock Future ช่วงนี้อาจจะต้องใช้ Single Stock Future ช่วยนะ บางทีถือหุ้นอย่างเดียวอาจจะแบบว่าเหลียวซ้ายแลขวาไม่มีเพื่อนคุย
ใช่
เหงา
โอเคค่ะขอบคุณมากค่
<laughs> ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับจอย
ะ
สวัสดีค่
วินัยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ